ช่องคุณนายเปลี่ยนไป สวัสดีค่ะ คนหล่อกำลังตัดไม้ไผ่
กำลังเฮ็ดขากล้อง
<laughs> เบิ่งดูพี่น้องกำลังเฮ็ดหยัง สังเกตเบิ่ง
มีผู้สาวมาพร้อมพุ้นเด้อเพิ่น
เออ อวยหน้า อวยหน้ามาดู
ตั้งGPS นำตลอดเนาะ สวัสดีครับ สวัสดี ช่องคุณนายเปลี่ยนไปเด้อ ช่องนี้บ่แม่นช่องของผมดอก ช่องของบ่าวสิงห์คำต่างหาก ผู้บ่าวเพิ่นกำลังเฮ็ดขา
เพิ่นมาแต่ต่างจังหวัดพี่น้อง
กำลังเฮ็ดขากล้อง ขากล้องอย่างดี
ขากล้องจำเป็น
ขากล้องอย่างสวยงามเลย
คนหล่อ
ขากล้องอย่างสวยงาม แต่ถึงบ่ขันหล่อปานใดดอก สาวก็พอได้ซิมได้หยังไปนี่ละ แต่ว่าเป็นตาซังมันดา บ่อยากให้หนีไปไส ไปเฮ็ดงานก็เลยลอยมาซื่อๆ เอาไปเฮ็ดงาน
มาหาแม่ญิงพี่น้อง
ทำงาน ทำงาน มาหาผู้สาวนั่นล่ะ
เพิ่นน่ะ หน้าขาวจนพุนอยู่หั่น
มันคือโควิด มันเลยบ่ได้ออกจากบ้านจักเทื่อ ก็เลยขาวแน่นั่นล่ะ ช่วงโควิดอยู่เดี๋ยวนี้ก็ได้ เขากำลังบังคับอยู่ การงานยังบ่ทันเปิดเต็มที่
<laughs> โอ้ย มันพอสามอันแล้วปานนั้น คือบ่ตัดออกโลด
นะ เสียไว้
บ่
ถ้ามันบ่ได้ มันได้มันตัว
มื้อนี้มาอีกแล้วพี่น้องเอ้ย คนหล่อต่างจังหวัด
สาวบ่ให้หนีมาเลยนี่ แต่ว่าหั้นลักมา <laughs> ลักมา <laughs> บ่ต้องหนีไปไสเด้อ
หล่อตลอดกาล
คันข่อยหนีไปนี่เจ้าสิไปเลยเด้ ข่อยรู้จักอยู่ มันว่า บ่ได้ไป บ่ไปไสเทื่อ นุ่งส่งก็บ่ได้เด้ กูนุ่งส่งตัวนี้เนาะ สิไปไสอีก มันว่า <laughs> คือนุ่งส่งว่าซั่น ว่า ป่า
อย่าลืมกดติดตามในเด้อจ้าพี่น้อง
ป่าค่อยอยู่ในสุกระดาษเลย
ช่องคุณนายเปลี่ยนไปจ้า
ซ้ำใดบาดนี้มา
คนหล่อเนาะ
มาบอกเด้อ
โอ้ ก็ซ้ำวางป่องเดียวนั่นล่ะ
ถ้าเอาทำซ้ำป่องเดียวสิวะนี่
เออ
มาหานี่
เออ ไปหาหัน ไปหาหันเท่านั้นน่ะ แต่ว่าให้มันขังขอเนี่ย
คือบอกสองป่อง ขังอยู่แล้ว
สองป่องมันยาวโพด คือจังใด
เฮ็ดสั้นๆ นี่วะ
เออ เฮ้อสองป่องก็แล้วแต่ดอก
พอดีตัวตั้ง
เออ
สองป่องไว้ก็ดี
สองป่องไว้ซะเกิน
ว่าอันดับแรก
เออ กันเพื่อ
มันบ่ดี ตัดออกก็ได้แม่น
นั่นละเออ
มันบ่ดีเฮาก็ตัดออกสินะเฮาเฮ็ดทดลองนะ
แบบโบราณพี่น้อง
สบายมากเฮ็ดแบบสบายมากเลย
เฮ็ดแบบบ่ต้องลงทุน
ทำนี่ก่อนนะ
เงือดหลาย
ตั้งวางนี่เนาะจอวางนี่เนาะจอวางซื้อนี่แม่น
เออ
ต้องเอาครั้งนี้บัดนี้จอมัน
ขังคอไว้
เดี๋ยวมันบ่แตกถ้ามันหนัก ถ้าโทรศัพท์มันหนัก <laughs> ถ้าโทรศัพท์หนักสองป่องสองป่องพอดีเนาะ
อืม
อันนั้นสามทั้งหลังนี่ค้ำไว้แม่นบ่ล่ะ
อืม
บ่เป็นหยังค้ำไว้สบายเลยบ่เป็นหยังเฮ็ดดีอันนี้บ่จำเป็นอันนี้บ่จำเป็นบ่ต้องค้ำทั้งหลัง
คือมาหับเขาติ
เฮ็ดเอาอยู่หน้าคือมาหาเขา
นั่นแหละ
ห่มนี่มัน
ก็ดีเด้ล่ะ
จะเฮ็ดดีแต่ว่าโอ้กูก็เห็นแค่น้อยๆพุ่นล่ะเห็นพ่อเห็นกูเฮ็ดว่าซั่นดอกเลยเฮ็ดที่เก่า
ความคิดโบราณเฮาเนาะ
วัดเดี๋ยวไปวัด
แบบบ่ต้องลงทุนหลาย
ต่อก่อนไป
เอาล่ะไป
วัดไปหยังก่อนบัดวัดไปตัดมัน
อย่าลืมกดติดตามเด้อพี่น้องเอ้ยช่องคุณนายเปลี่ยนไปจ้าคุณละไปแล้วคนรอ
วัดให้มันค่ากันไปเดี๋ยวนี้ไปผู้ทางก็ได้
อยู่แบบบ้านนอกแบบโบราณ
โบราณโบราณก็โบราณโพด
โบราณแบบโบราณ
โบราณก็โบราณโพดซั่นดอก
อย่าลืมกดติดตามช่องคุณนายเปลี่ยนไปด้วยจ้า สวัสดีจ้า